เจ้าหญิงอลิซ อ๋อ
สวัสดีค่ะ ไง ไง
สวัสดีค่ะ
คนต่อไปค่ะ
ฉันเองค่ะ ฉันเองค่ะ
มาค่ะ มาค่ะ คุณต้องการอะไรคะ โอเคค่ะ อลิซคะ เราต้องการเครื่องมือค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ อลิซ ว้าว
อ๋อ
คุณอยากได้สีไหนดีคะ
สีชมพูค่ะ
โอเคค่ะ
อืม ฉันชอบมันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ
บายบาย มาเลยค่ะ เชิญคนต่อไปค่ะ
เออฉันค่ะ ฉันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณต้องการอะไรคะ
ฉันอยากได้ทรงผมใหม่ค่ะ
โอเคค่ะ อลิซคะ เราต้องการหวีค่ะ ขอบคุณค่ะ อลิซ
อ๋อ
ว้าว
สักครู่นะคะ
น่าประหลาดใจ น่าประหลาดใจ
อ่าฮะ ได้เวลาแล้วค่ะ โอ้โอ
มันเป็นสีฟ้าจัง บางทีเราน่าจะลองอย่างอื่นนะคะ
โอเคค่ะ อือฮึพร้อมค่ะ อุ๊บ
ฉันชอบมันค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณ
ด้วยความยินดีค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บาย
บาย อืม ฉันหิวจัง ได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว
<coughs> ประทานโทษนะคะ
อะไรคะ คนต่อไป
ขอบคุณค่ะ ว้าว ไม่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  ฉันต้องการนวดเท้าค่ะ
โอเคค่ะ อ๋อ
อ๋อ สบาย
โอ้
ฉันต้องการทำเล็บค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าฮะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
อ่าสวยจัง
อ่าฮะ โอเค
โอ้ ฉันชอบมันค่ะ
อ่าฮะ
ว้าว มันดีมาก และฉันต้องการบางอย่างสำหรับผมของฉันค่ะ
Hmm.
คิดออกแล้วค่ะ
อลิส มาลองอันนี้กันเถอะค่ะ
โอ้ สาวๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฉันชอบมันค่ะ อืม ได้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
โอเค
บาย
บาย
อลิส ได้เวลาทำความสะอาดแล้วค่ะ
อ่าฮะ
ฟิว ฉันคิดว่าพอแล้วค่ะสำหรับวันนี้
โอเคค่ะ
เราปิดแล้วค่ะ
บ๊ายบาย ลาก่อนค่ะ ลาก่อนค่ะ ลาก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
อลิซ มันอันตรายที่จะเล่นใกล้ปลั๊กไฟนะ ดูสิ ต้องครอบมันไว้เพื่อความปลอดภัย
โอเค โอ้ อ่าฮะ
ป้าไม่เจ็บ ป้าโอเค แต่ถุงเท้าของป้าลื่น หืม เราต้องการถุงเท้าที่ไม่ลื่น แบบอันนี้สำหรับการเล่นที่ปลอดภัย พื้นในบ้านไม่ควรลื่น อลิซได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว อลิซไม่มีอะไรให้เธอ เด็กๆไม่ควรเข้าถึงเก๊ะป้าจะแสดงให้เธอดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นได้
Uh-huh. Uh-oh.
ตอนนี้เธอเห็นแล้วหรือยัง นี่น่าจะช่วยป้าได้ อลิซเธอลองดูได้ไหม
Okay.
หยุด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 อลิซต้องระวังน้ำด้วยสระน้ำต้องการเด็กๆไว้
โอเค
นี่คือสิ่งที่เราต้องการ มันปลอดภัยแล้วตอนนี้ <laughs> อลิซดูสิว่าป้าทำอะไรได้ โอ้โอ้โอ้อลิซมันหยุดตรงนี้ โอ้
Oh no!
ป้าโอเคจ้ะอลิซแต่ว่ามุมโต๊ะควรจะถูกคลุมนะ
Uh-huh.
เก่งมาก ใส่ตรงนี้ ไฮไฟว์ เย้
Uh-huh.
เก้า สิบ พร้อมหรือไม่ฉันก็จะไปแล้วอลิซเธออยู่ไหน <gasps> อ่าฮ่าป้าเจอเธอแล้วโอ้ <laughs> อลิซหยุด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 นี่คือวิธีที่เธอจะหยิกนิ้วของเธอได้
ไม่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 
มาลองใส่ล็อกนิ้วบนประตูกันเถอะดีไหม
อ่าฮะ
มันได้ผล
โอ้
อลิซมันอันตรายเธอไม่ควรปีนตู้เธออาจจะตกลงมาได้นะ
อ่าฮะ
ลองอันนี้
โอ้
Oh. Uh-huh. No, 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 no. Oh. Oh no!
อลิซ มันอันตรายนะ เด็กๆไม่ควรจะเข้าไปในเครื่องซักผ้า ถ้าประตูปิดลงแล้วก็มันอาจจะเปิดออกมาไม่ได้ เห็นไหม คราวนี้เธอรู้แล้ว
Oh.
อลิซ ได้เวลานอนแล้ว
Uh-huh. No, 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 no.
หืม <gasps> คิดออกแล้ว เอาละนะ อลิซ หลับฝันดีและปลอดภัยนะจ๊ะ <laughs> เราดูตลกจัง
ไม่นะอลิซนี่เป็นของฉัน
เฮ้ย พวกเธอ หยุดทิ้งขยะที่นี่ ฮะ
ฮะ
ฮะ ไม่
อืม
อลิซ คิดออกแล้ว
Uh-huh.
โอเค
Okay.
เธออยากถ่ายรูปไหม
ใช่
โอเค
อ๋อ โอ้ มาสอนมารยาทให้พวกเขากันเถอะ
อ่า
โอ้
Uh-huh.
โอ้ลุงครับนั่นอะไรอ่ะ
คริสนี่คือเครา <laughs> อย่าห่วงไปเลย เดี๋ยวลุงช่วยเธอเอง
ขอบคุณครับลุง
<laughs>
Oh.
เธออยากถ่ายรูปลุงไหม
ใช่
โอเค
Uh-huh.
พร้อมหรือยัง
อ่าฮะ
เก่งมากอลิซ มาดูกันเถอะว่าเธอจะชอบมันแบบไหน โอ้โอ้นี่คืออะไร
<laughs> ลุงเป็นช้าง
โอ้ ฉันไม่ใช่ช้างอีกต่อไปแล้ว
Uh-huh.
แล้วสับปะรดล่ะเป็นไง
สับปะรดเหรอมันไม่ตลกเลยนะ
<laughs> มันตลกมากและฉันชอบสับปะรดนะ
Oh.
ลิส ฉันเป็นยูนิคอร์น <laughs> เกิดอะไรขึ้นอ่ะ หืม มันไม่ได้ผล
ไม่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 
มันได้ผล สวัสดี
อะไร นี่ไม่ใช่หูของฉัน
โอ้ไม่ ฉันไม่กลัวลิง
ลุงครับผมเองคริส
โอ้คริส นั่นเธอเอง <laughs> แตงโม เลือกได้ดี
ผมเป็นแตงโมลูกเล็ก
ใช่ ลุงเป็นแตงโมลูกใหญ่
Oh no! No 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 no.
คิดออกแล้ว
คิดออกแล้ว ฉันเป็นสไปเดอร์แมนเจ๋งจัง ว้าว
คริสไม่ต้องห่วง ลุงจะช่วยเธอเอง
ว้าว
อุ๊ปส์ โอ้ ไม่เป็นไรอลิส มาล้างมันกันเถอะ
โอเค ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ลิส เธอไปอยู่ในนั้นได้ยังไง
ผมไม่รู้ครับ
ลุงจะช่วยเธอเอง
โอเค
มานี่คริส เธอโอเคไหม
ใช่
หอ
ฉันรู้แล้วเธอนั่นเอง
อือหือ สาวๆทำไมเธอถึงทำแบบนั้นล่ะ
เพราะว่าพวกนายทำนิสัยไม่ดีไง
โอ้จริงเหรอ
ขอโทษนะพวกเราจะไม่ทำตัวไม่ดีอีกแล้ว
ขอโทษนะพวกเราจะไม่ทำตัวไม่ดีอีกแล้ว
โอเค